วันนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลกีฬาสีนะครับ โรงเรียนบ้านดงน้ำเดือนะครับ วันนี้เรามาเชียร์โฟกัสกันนะครับ ครั้งแรกนะฮะที่ได้ลงเล่นกีฬาสีนะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วไม่ได้เล่นนะฮะได้เป็นแค่เชียร์ลีดเดอร์นะฮะนะตอนเชียร์ลีดเดอร์นี่ก็นะเขย่าเวทีแทบพังนะฮะแล้วดูมาดูครับวันนี้หนุ่มเจนหนุ่มเจนนะครับแหมหนุ่มเจนก็มาด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเชียร์โฟกัสกันครับแข่งบอลกีฬาสีครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับอ่านี่ครับหนุ่มเจน
เจน แล้วเจนแข่งอะไรอ่ะ แข่งอะไร
ดูครับ
ไม่ได้แข่งเหรอ
<laughs> อืมอ่าชมกันต่อครับนะโฟกัสโฟกัสจะอยู่ในเสื้อสีส้มนะครับอยู่สีส้มนะแข่งกับสีเขียวนะฮะโฟกัสก็นี่ครับโฟกัสครับโอ้โหตัวจี๊ดตัวจี๊ดของสีครับอือหือนะไม่รู้ผลจะออกมาอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่า
เออ
จะชนะให้ได้นะครับจะนะทำให้สีแสดนี่นะครับเออสีแสดหรือสีส้มสีส้มสีแสดสีแสดสินะเขาบอกว่าสีเสื้อนี่สะท้อนแสงเลยนะครับสีแสดสีสีที่เขาอยู่นะฮะ
ลงนำไอ้สมมติว่าถ้าเกิดว่าเขา
นี่ครับ วันนี้เขาจะเอาชัยชนะด้วยนะครับดู
เรียกสีน้ำเงินกับสีเขียวมา มาแข่งอ่ะแล้วทีนี้สีน้ำเงินไม่ครบอ่ะแล้วเขาเรียกหนูมาแข่งเอง
เมื่อคืน พยายาม สอนพยายามให้
เออก็ได้ดิลงไปเลย
เรียนรู้เรื่องการจับบอลครับโอ้โ
หนูเล่นไม่เป็น
เอาลงไปเตะเออเจนเตะเป็นอยู่แล้ว
หเดี๋ยวดูครับวันนี้ครับโฟกัสครับนี่ฮะ โอ้โห
เออ
พยายาม
บางทีหนูก็เตะเบี้ยวนะ
ที่จะ เดี๋ยวมีสีเขียวนั่งอยู่นะครับโอ้โหไม่รู้เล่นยังไงครับนั่งเลยเรามาเป็นกลุ่มอีกแล้วฮะดูครับโฟกัสเนี่ยครับโฟกัสวิ่งมาแล้วครับโฟกัสโอ้โหแหมพยายามวิ่งเต็มที่ครับโฟกัสเนี่ยฮะนะแล้วดูจากการเล่นบอลแล้วน่าจะวิ่งทั่วสนามไปเลยนะโฟกัสนี่อือหือแหมแล้วสมานฉันท์กับเพื่อนเก่งด้วยนะฮะในกับฝ่ายตรงข้ามนี่สมานฉันท์เก่งด้วยนะจับไม้จับมืออยู่ตลอดนะโฟกัสฮะนะก็คงจะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเดียวกันแต่ว่าอยู่กันคนละสีนะฮะดูครับความสนุกสนานของโฟกัสนะครับนะบอลอยู่ตรงไหนยังไงไม่รู้แต่แหมพยายามวิ่งไปทั่วแล้วดูครับโอ้โหโฟกัสจะได้เตะอีกแล้วนี่ไปครับโฟกัสไปอีกแล้วครับโอ้โหดูแม่พยายามที่จะช่วยเพื่อนเต็มที่ครับโฟกัสครับแล้วดูครับแหมประคองเพื่อนเตะบอลแบบสมานฉันท์เลยนะครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะลงแข่งขันกีฬาสีฮะเล่นฟุตบอลเลยครับเห็นไหมครับอยู่ตรงกลางนะฮะโฟกัสนะฮะนะใส่หมายเลขสิบนะครับโอ้โหเป็นเลขหมายเลขที่เป็นหมายเลขที่แบกเพื่อนเลยนะครับหมายเลขสิบนี่ถือว่าเป็นหมายเลขที่มีนะความสำคัญมากๆครับหมายเลขสิบนี่เอาจังหวะนี้ยังไม่เข้าครับอื้อหือ
พี่แม่ลง
นี่ครับโฟกัส เดินไปเดินมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไปทั่วฮะเดือนี่จะเป็นคนเตะดูอยู่ทุกตำแหน่งครับ
แดน
นะอ้าวตัด
และขิงอ่ะ
ภาพตัดมาที่คนนี้เฉยเลยฮะโอ้โห ว่าไงครับคนนี้
ไม่มาเล่นไม่ดูเหรอ
นะหนุ่มเจนครับอื้อหืออันนี้ก็ยังอายุยังน้อยครับเดี๋ยวก็จะได้มีโอกาสเล่นกีฬาแน่นอนฮะ หนุ่มเจนไปดูโฟกัสกันต่อ แหมภาพก็ตัดโฆษณามาที่หนุ่มเจนอยู่เรื่อยนะฮะ นี่ครับโฟกัส โอ้นะครับตรงกลางนู่นนะฮะโอ้โห นะฟุตบอลเด็กๆอย่างนี้ก็สนุกดีนะครับนะแล้วก็หลายๆคนก็เพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรกนะฮะแต่โฟกัสนี่คล่องเลยครับโอ้โหนี่ถ้าโรงเรียนมีแข่งแบดมินตันนะครับโฟกัสจะเก่งมากครับโฟกัสนี่ตีแบดเก่งมากเลย อายุแค่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบขวบได้ครับโฟกัสได้ดูวิ่งครับไปแล้วครับไปนะครับโฟกัสโอ้โหดูครับบอลยังไม่ถึงไหนนะโฟกัสได้บอลแล้วโฟกัสได้บอลตอนนี้โอ้โหคึงคึงโอ้โหมีการคึงเลยครับโฟกัสอื้อหือ นี่ฮะโอ้โหดูโอ้โหโฟกัสนี่เต็มที่ครับตัวนู่นนะครับไปนะครับไปนะครับ <laughs> โอ้โหโฟกัสนี่ วิ่งทั่วสนามไปเลยนะครับโอ้โหดู แหม่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า จะชนะหรือเปล่านะครับวันนี้ฮะ อื้อหือ นี่ครับดูดูแล้วจุดถ่ายถ่ายกล้องนี่ก็นะถ่ายยากด้วยนะฮะเป็นจุดที่ นะอยู่หลังรั้วนะครับนะเราอายุมากแล้วไม่สามารถเข้าไปในรั้วได้นะครับดู <laughs> มาอีกแล้วโฟกัสวิ่งมาแล้ว อื้อหือดู แม่ พยายามจะช่วยเพื่อนให้เต็มที่ครับไปอีกแล้วครับโฟกัสวิ่งอีกแล้ว <laughs> แม่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เลี้ยงควายน่าจะดีนะครับอื้อหือน่าจะวิ่งตามควายได้ ได้เร็วเลยนะครับโฟกัสเนี่ยนะฮะ แม่มาเกิดในยุคที่ไม่มีควายแล้วนะครับอื้อหือ ดูแกเท้าสะเอวครับคงเหนื่อยฮะดูแหมไป ทักทายเพื่อนด้วย
มาเชียร์ใคร
เอ้าตัดภาพมาที่คนนี้
เชียร์โฟกัส
เชียร์โฟกัสนะโอเคโอ้
อีกแล้วครับ แม่ภาพที่ตัดมาบ่อยนะครับหนุ่มเจนนี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่
จะเริ่มกันที ตอนนี้วางแผนกันอยู่
ให้แกกีฬาพักนะฮะ ช่วงนี้ให้นักกีฬาพักก่อน นะเพราะว่าวิ่งกันมาน่าจะประมาณยี่สิบนาทีได้ครับโอ้โห
ทำไมหนูมองมันไม่เท่ากันน่ะกลัว
มา หลังจากที่พักกันไปก็จะเริ่มทำการแข่งขันกันต่อโอ้โหจังหวะนี้สีส้มเอาสีแสดนะฮะ ดูโฟกัสเอาอีกแล้ววิ่งอีกแล้วโฟกัสวิ่งอีกแล้วครับโอ้โหดู
ดูนี้ทำไมผู้เก่งจังเลย
มารุมมาตุมมาหุมกันเลยนะฮะอ้าวสีเขียวดูโฟกัสไม่หยุดไม่หย่อนแล้วดูจังหวะนี้บอลยังไม่ออกนะครับแล้วดูโฟกัส
เอ้ยอ๋อ
โอ้โหนี่ครับช่วยไว้ได้นะยังไม่ออกครับอือหืออ้าวแต่เพื่อนเงื้องงาโฟกัสนี่ก็
กรรมการอยู่ด้วยเสื้อดำ
รองเท้าหลุดครับอือหือดูวิ่งจนรองเท้าหลุดนะโฟกัส โอ้โห แหมแล้วเพื่อนสนิทเขาด้วยนะครับแม่ แหมโค้ชจะต้องบอกครับว่าจะวิ่งยังไงครับอื้อหือแล้วดู ถ้าเปลี่ยนตัวเอาคนข้างหลังโฟกัสมาด้วยได้นี่คงชนกันระนาวครับล้มกันระเนระนาดแน่นอน นะครับสีเขียวเก็บบอลได้
ทดสอบทดสอบ
จังหวะนี้จะได้ยิงหรือเปล่าเอาไปติดเพื่อนเอา
อากาส่งตัวแทนมา
พัด
โฟกัส
รับสิทธิบัตร
อยู่นู่น
วิ่งอีกแล้วโฟกัสไปอีกแล้ว
ฟุตบอลกับครูด้วยนะครับที่ข้างสนามวอลเลย์บอล
แม่เอาโฟกัสเป็นคนเตะเริ่มต้นมาโฟกัสนี่อยู่ทุกตำแหน่งครับ มั่วไปหมดฮะโฟกัสวิ่งดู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 การวิ่งครับอื้อหือ แม่ แล้วเจอใครครับเนี่ยเจอหนุ่มเปาครับโอ้โหเอาไม่ใช่หนุ่มเปาสาวเปาครับแม่มาเชียร์ด้วย
เปา
ตรงนั้นที่บ้านหนู
นะฮะ
ตะกร้อนะครับมปลายชายสีเขียวกับสีแสด
โอ้โห อยู่สีเดียวกับโฟกัสเลยนะครับ
ลงสนามเลยนะครับ
นะหนุ่มเปาแต่ว่าตอนนี้หาแตงโมไม่เจอครับไม่รู้แตงโมไปอยู่
ตะกร้อมปลายชายนะครับสีเขียว
ที่
ไหนครับพี่สาว
กับสีแสด
บ้านหนูหนู
โฟกัสนะฮะ
ลงสนามเลย
วาดเครื่องบินไว้หลายลำเลย
นะยังอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่านะฮะแต่เขาบอกว่าอยู่ในโรงเรียนตลอดนะครับไม่เคยไปไหนเลยนะฮะ
ยาไปดูนะ เออ
วันนี้ตังค์เหลือ
ตะกร้อมปลายชายนะครับสีเขียวกับสีแสดลงสนามเลยนะ
นะแต่เราหาไม่เจอ
อ๋อตอนนี้ตังค์เหลือห้าบาท
ครับ
นะครับโฟกัสตอนนี้ก็
ยาให้มากี่บาท
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบ
นะ
แล้วที่บ้าน
ตอนนี้เหลือห้าบาท
รอจังหวะบอลเข้ามา
แล้วที่บ้านหนูก็มีเครื่องบินบังคับด้วย
อ๋อมีบังคับ
ดูเพื่อนก็พยายามจะวิ่งไปแต่โฟกัสยังเดินเตะเตะ
พร้อมกับวาดรูปแล้วก็บังคับ
แล้วบอลมาแล้วดูโฟกัสก็ไปแย่ง นี่ครับโฟกัสดูการโอ้โหต้องดูจังหวะด้วยนะครับตรงไหนจะวิ่งดูจังหวะวิ่งโอ้โหดูไปสกัดดู อื้อหือ แม่ไม่ได้วิ่งมั่วนะครับโฟกัสนี่
ชี้แต่ หนาเนี่ย
นะแต่อยู่ทั่วไปหมด
อะไรนะ
ไปชี้ได้ไงเป็นนักหนา
นะฮะ
ตะกร้อนะครับมปลายชายนะครับสีเขียวกับสีแสดนะครับ
ดูครับ ต้องผ่อนแรงไปบ้างเอาจังหวะนี้โฟกัสวิ่งไม่ทันอื้อหือ
แล้วก็มปลายชาย
แหมก็ถือว่าเป็นเอาอีกแล้วโฟกัสเตะขึ้นมา
มีเขียวสีแดง
แล้วจังหวะฟรีเขียว
ส่วนสนามเปตองนะครับถ้าถ้าวันนี้ติดอยู่เราจะแข่งในวันจันทร์นะครับ
บอลออกไปโอ้โหโฟกัสนี่ถึงต้องเท้า เท้าเข่าเลยครับเพราะเหนื่อยมากนะฮะ
วันจันทร์เปตอง
อือหือ แล้วยังไงโฟกัส รอจังหวะอยู่ รอจังหวะ จะได้บอลไหม ยังไม่ถึง บอลยังไม่มาโฟกัสนี่ดูแล้วน่าจะโอ้โหหอบแหกแล้วฮะนะหายใจทางเหงือกนะฮะโฟกัส ตอนนี้นี่อาการนี่น่าจะหายใจทางเหงือกแล้วนะฮะ
พี่ทาซานมาไหมอ่ะ
นะ <laughs> ตอนนี้นี่สภาพนี่เริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆครับ
หน้าเหมือนพี่ทาซาน
ดูรองเท้าก็จะหลุดอยู่เรื่อยครับโฟกัสนี่
นึกว่าเป็น
นะตอนนี้ลงไปหลังสุดเลยครับไปป้องกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้สกอร์นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ โฟกัสบอกว่าเอาปลอดภัยครับวิ่งไปูอยู่หลังสุดเลย
พี่สีน้ำเงินนะครับมาด สนามวอลเลย์บอลด้วย
โอ้โหดูฮะ
น้องหมุนตำแหน่งไม่เป็นนะครับ สนามวอลเลย์บอลสนามหนึ่งนะครับ
แล้วบอลกำลังจะมาโฟกัสก็เดินเข้าไปหาบอลอีกแล้ว
ที่มัธยมมาดูน้องด้วยนะครับ
นะ
น้องหมุนตำแหน่งไม่เป็นวอลเลย์บอลนะครับ
ก็ถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีนะครับโฟกัสนี่ไม่ วิ่งมั่วซั่วเท่าไหร่ครับ
อยู่นู่นเหรอ
แต่ท่าเดินของเขานี่เหมือนนางสาวไทยเลยนะครับ
นั่งอยู่เฉยๆพี่ก็ยังหมุนไม่เป็น
เดินเหมือนเดินอยู่บนแคทวอล์กเลยนะครับ
อ่าตอนนี้นะครับวอลเลย์บอลอันนี้เซตไหนเนี่ย
เอาอีกแล้วเพื่อนเพื่อนของโฟกัสดูจังหวะนี้โอ้โห
สีน้ำเงินชมพู
ครูสงสัยว่าเป็นคนประสาท
ผู้รักษาประตูสีเขียวรับไปได้ครับ อือหื ไปกันต่อดูโฟกัสอยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอโอ้โหเพื่อนโฟกัสโฟกัสมาอีกแล้วโฟกัสเดินขึ้นมา
ลุงราม
เอาวอลเลย์บอลนะครับส
ข้างหน้าอีกแล้ว
วันนั้นหนู
จังหวะนี้
ีน้ำเงินกับสีชมพูสูสีกัน
จำได้เลยเขาโดดร่ม
ดู
มาก
เขา
โฟกัส
นะครับ
โดดร่มมายันโรงเรียนเนี่ย
ผสมชายสิบสามต่อ
รอจังหวะเอาอีกแล้ว
โดดร่มผ่าน
สิบสองนะครับแต้ม
วิ่งอีกแล้วโฟกัส
โรงเรียนเนี่ยไปยันนู่นอ่ะ
สูสีกัน นะครับ
ดูจับเอาอีก
อ๋อหนูเห็นเลยเหรอ
สีน้ำเงินนี้
เนี่ยเห็น
แล้ว
จะเป็นลูกครูเอ
ตอนปสองอะหนูเห็นหนูเห็นเต็มเต็ม
ครูฮักเล่นนะครับ
โอ้โห
สองตาเลยร่ม
สีชมพูนี้
คงจะสนุกน่า
สีเขียว
จะเป็น
ดูฮะ
เขา
น้อง
อ๋อ
วน
โตโต้
เขาวนมายัน
เดี๋ยว
นะครับน้องโต
โรงเรียนเนี่ยแล้ว
ช่วง
โต้
ก็วนไปนู่น
หลังเกมเดี๋ยวจะ
เป็นตัวนำ
อ๋อ
สัมภาษณ์ครับว่าชนะหรือแพ้ครับโอ้โหดูผู้รักษาประตูเซฟ
ทีม แต่สีชมพูรู้สึกว่าจะตัวเล็กหน่อย
บินผ่านมา
ไว้ได้
นะครับ
เออ
เดี๋ยวจะดูว่าสี
อ่าตอนนี้เสมอสิบสามต่อสิบสาม
แสดนี่ชนะ
ถ้าไม่
นะครับสูสี
หรือแพ้อ้าว
ถึง
มาก
จังหวะ
ถ้าไม่ถึง
เซตแรก
นี้ครับ
กีฬาสีก็ไม่เห็นละ
สีชมพูกับสี
เอามือไปรับครับสี
โอ้โห
แล้วมาถึง
เขียวเป็นยังไง
ตัวเล็กๆเสิร์ฟข้ามนะ
แล้ววันนั้นน่ะถึง
จุดโทษหรือ
อันนี้น่าจะเป็นการ
ถึงก่อน
เปล่าเอา
ฝึกซ้อม
ถึง
แล้
ของ
ก่อนเขามา
ว
อ่าท่านผู้ใจดี
อีก
จุดโทษ
นะครับ อ่ามาซ้อมทุกเย็นเลยตัวเล็กๆนี่แหละ เสิร์ฟบอลดีนะครับสีชมพูสีชมพูนำสิบสี่ต่อ
ยังไง ของฝั่งไหน อ๋อเป็นฝั่งโฟกัสได้
ลุงรำ
สิบสาม
นะครับ
วันนั้นหนูไม่มีใครเป็นนักบิน
นะครับ ตัวเล็กเสิร์ฟมาอีกแล้ว
เตะเปิดขึ้นมาไม่
สีน้ำเงิน
เพื่อน
ไป
โอ้โห
บอกว่าหนูไม่
ไหนนะครับโอ้โห
ลูกครูฮัก
สามารถเป็น
เอาอีกแล้ว
รักลูกเสีย
ได้
ตุ้มละมุมชุมหุมอีกแล้วไป
นะครับ อ่าตอนนี้สีชมพูนำไป
จริงไหมลุงน้ำหนูไม่หนู
สิบห้าต่อสิบสาม
โฟกัสก็
ไม่เป็นหนูเป็น
คู่
ช่วงนี้
ไม่ได้
นี้สูสีมาก
เก็บแรงไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
นะครับ
เพื่อน
ผสม
เพราะว่า
บอกว่า
ชาย
เมื่อครึ่งเวลาแรก
นะครับ
เด็กขนาดเนี้ยจะไปบินจะไปเป็นนักบินได้ไงหนูหนูก็บอกว่า
กับต้นครึ่งเวลาหลังนี่ ออกแรงไปเยอะครับเอาจับมืออีกแล้วดูสมานฉันท์เหลือเกินเอาเอาจับมือ
ตอนโตนั่น เพื่อน เพื่อนก็บอกว่า
แหมเป็นนักกีฬาที่มาสมานฉันท์นะครับดู
แล้วเพื่อนหนูก็บอกว่า ไม่มีทางหรอก
แหม อยู่คนละสีแต่ว่าโฟกัสนี่ใช้
โตขึ้นก็ เป็นอะไรไม่ได้เลย
วิธีสมานฉันท์นะครับเพื่อให้เกมเอาไปเตะเขาล้มไปแล้วแล้วเหยียบย่ำดูโฟกัสไปเหยียบไปย่ำไปถีบ
หนูก็เป็นนักบินไม่ได้แล้ว จริงไหมอะลุงดำ
แม่โฟกัสนี่เอาหมดครับอื้อฮืออาแห
ไม่จริงไม่จริงต้องเป็นให้ได้สิ
หนู
ในพี่กัสยังเตะบอลได้เลยเห็นปะล่ะ
น่ๆมีการไปกอดเพื่อนนะครับ อา
หนู
อ้าว
หลังจากที่ถีบเพื่อน
ก็อยากเป็นนัก
มอปลายชายนะครับสีเขียวกับสีแสด
ไปแล้วนะครับอื้อฮือ ดูบอลทุ่มโฟกัสงัด
หนูก็อยากเป็นนักบินเพราะ
เขียว
ไป
หนู
กับแสดนะครับ
จังหวะนี้ควบจีมาควบจีมาแล้ว อื้อฮืออ้าวต้นไม้ก็บังอ้าว โอ้โฮโฟกัสนี่ถึงขนาดเป่าปากเลยครับ โอ้โฮ เครียดโอ้โฮปวดหัวเลยอื้อฮือ นี่ครับโอ้โฮครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะครับ แม่ อ้าวโดนจุดโทษครับโอ้โฮโดนยิงขึ้นมานะครับตอนนี้เป็นสองประตูต่อสองนะครับอื้อฮือเอายังไงครับเนี่ยโฟกัส
ลุงน้ำไม่กลัวรถหายบ้างเลยเหรอ
ฮะ
ลุงน้ำไม่กลัวรถหายบ้างเลยเหรอ
สีแสบตอนนี้เราโดนไล่ตีเสมอเป็นสอง
มดมดจะกินเหรอ
รถ
ประตูต่อสอง
อ๋อรถหายอ๋อไม่กลัวหรอก
ดูแกถึงขนาดเท้าเอวเลยครับโฟกัสนี่
ไม่เห็นเอา รถมาจอดไว้ข้างในเนี่ย
เอาละครับจะเริ่มยังไง
อ๋อ ก็เดี๋ยวอาดูอากัสเสร็จไอพี่
โฟกัสบอกโอ้โฮ
ตอนนี้สู
กัสเสร็จ
วิ่งทั้ง
สีกันนะครับ
ก็ไป
ทั้งสนาม
น้ำเงินกับชมพู
เลย
ขนาดนี้ยังโดนตีเสมอสองสอง
อ้าวสีน้ำเงินพลิกนำแล้ว
พี่กัสชนะหรือแพ้เนี่ย
เฮ้ย
นะครับยี่สิบ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ต่อสิบเจ็ด
ตอนนี้
คณะครูอยู่ท่านใดมาดูลูกน้องนะครับอาจจะเพลี่ยงพล้ำไปแล้วนะครับ
โฟกัสเดินเข้าไป แล้วก็บอกว่า
โฟกัสก็
ตอนนี้
อ๋อ
ขอเตะ
สีชมพู
คนที่เป็นกรรมการนี่
เองหรือเปล่า
เสิร์ฟมา
ทาซานเหรอ
โฟกัสนี่ครับ
ข้ามมาแล้ว
ดู
สี
อ๋อพี่
ให้เพื่อน
โอ้โ
ทาซาน
เตะอื้อฮือตัวเองหมดแรงแล้ว
หสีน้ำเงินรับไม่ได้นะครับตามมาเป็นสิบแปดต่อยี่สิบนะครับสิบแปดต่อยี่สิบ
<chuckles> อื้อฮือดูโฟกัสไปอีกแล้วจ้ำเอาอีกแล้วดูครับมาอีกแล้ว
อ้อ
ดูการย่องของเขาแล้วกรรมการมองเวลาแล้วครับนะครับหิวข้าวหรือเปล่าเพราะใกล้เที่ยงกรรมการมองว่าโอ้โฮนี่เที่ยงนี้ต้องหาอะไรรับประทานแล้วแต่โฟกัสบอกไม่
กัสเท่าไหร่ละกัส
ครับ
ได้
สีน้ำเงินนะครับได้
เท่าไหร่
อัน
แต้มมาเป็น
แล้ว
แน่ๆมีเบรกมีเบรก <chuckles>
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดนะครับ
หนึ่ง
สีน้ำเงินนี้จะเป็น
หนึ่งศูนย์
เออ
ตัวของโรงเรียน
รองเท้าคู่ใจด้วยนะครับ คู่นี้ฮะใส่มาตั้งแต่ปหนึ่งยันปสี่นะครับ
สองสามตัว
คู่นี้ ไม่เคยที่จะซื้อใหม่เลยนะครับ
สีชมพูนี้มีแต่โตโต้คนเดียว
แกบอกว่าประหยัดไว้ก่อน
คุมทีม
แล้วดู
สีน้ำเงิน
โฟกัสนี่ถือว่ายืนตำแหน่งดีนะครับเนี่ย ไม่ไม่ไปมั่วแล้วก็วิ่งไม่เป็นกลุ่มนะ ยืนคอยดักจังหวะ เนี่ยแล้วดูครับแหมบ่นตลอดเวลา นะสั่งการเพื่อนตลอดเวลาหนีให้เพื่อนส่งมาส่งมาส่งมาแหม แต่เพื่อนไม่ส่งครับ โฟกัส ไหนดูไหนโฟกัสอยู่ไหน
โอ้โหส่วนสนามตะกร้อกองเชียร์สีแสดดังนะครับ
ไปแล้วสีเขียวจะเข้าไหม
เสียงดังมาก
เอายังไงสีเขียวจะโดนสี
กองเชียร์สีแสดดังนะครับมปลายชาย
สี สกัดไม่ได้
สีเขียวกับสีแสดนะครับ
นะโฟกัสเข้าไปดูครับจากหน้าประตูไปหลังประตูอีกแล้วและจังหวะนี้จะโดนสีเขียวยิงหรือเปล่า
ตอนนี้หัวหน้าสีน้ำเงินนะครับ ครูโย มาที่ข้างสนามวอลเลย์บอลสนามหนึ่งแล้ว
เอา นั่นนะครับโอ้โหสามสองครับโดนขึ้นนำไปแล้ว
ตอนนี้แต้ม สูสีกันนะครับ
โอ้โห โฟกัสยังไงครับ
สีน้ำเงินนำยี่สิบสามต่อยี่สิบ ยี่สิบสามต่อยี่สิบ
อือหือแมตช์แรกนี่จะแพ้เลยหรือเปล่าครับโฟกัส แม้แต่สีเขียวนี่ไม่ค่อยได้บุกแต่ว่าก็ ขึ้นมายิงได้นะครับอือหือโฟกัส ดู
ตอนนี้สีชมพูจี้มานะครับสองไป
ยังไงครับเนี่ยจบเลยหรือเปล่า
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามโตโต้จะเป็นคนเสิร์ฟ
น่าจะจบเลยครับโอ้โฟกัสแพ้ครับอือ
โตโต้
ตัวหลักของทีมสีชมพูนะครับ
หือ ไม่เป็นไรครับครั้งแรกครับครั้งแรกในการแข่งขันนะมีแพ้มีชนะมี
โตโต้จะเป็นคนเสิร์ฟ
อภัยนะครับอือหือ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแต่รู้ไว้ถ้าแพ้เอ้ยถ้าชนะก็ดีนะฮะ นะ
โอ้โห
ดูโฟกัสแพ้ไปแล้วครับหนุ่มเจดูหลังจากที่โฟกัสแข่งเสร็จแล้วหนุ่มเจก็วิ่งเข้าไปหาโฟกัสเลยครับอื้อหือ
ลูกกูฮัก ลูกกูฮักเสิร์ฟออก สีชมพูตามมา ยี่สามต่อยี่สี่จะเกมหรือเสมอครับ
กางเกงก็จะหลุดอื้อหือ
จะเกมหรือเสมอตัวเล็กสีชมพูเสิร์ฟ
ดูครับโอ้โหหนุ่มเจนี่เชียร์เต็มที่ครับอยู่ข้างขอบสนามตลอดเรามาแล้วฮะมาส่งข่าวนะครับเดี๋ยวดูนะครับโอ้โหกางเกงก็จะหลุดเดี๋ยวดูครับมาส่งข่าว
นะครับ อาบดงชายนะครับคู่ที่สามนะครับ
ดูซิว่าไง
เขียวกับแสด ไปเลยครับเขียวกับแสด
นี่แล้วมาส่งข่าวนะฮะ
กัดบอกเดี๋ยวมา
อ่าโฟกัสครับมาแล้วฮะ
อ่า ลูกหมูเอสีแสด
ใส่หมายเลขสิบด้วยดูเพื่อนน่าจะเหนื่อยน่าดูฮะ โอ้โหดูต้องดมยาดมเลยครับอือ
สีเขียวนายธันวา สีเขียวนะครับ
แม่ แล้วดูครับโค้ชบอกว่ายาดมอย่าเอาไปไหนเอามานี่ครับดูโค้ชครับโอ้โห
ใครเป็นโค้ชสีเขียว นะครับ มาดูน้องด้วยโค้ชสีแสดมาดูน้องด้วยนะครับฟุตบอล
อายุยังน้อยด้วยครับโค้ช อืม
โค้ชสีเขียวฟุตบอลนี้เป็นใครน่าจะเป็นนาย
เดี๋ยวมาถามอาการกันนะเอ้ยมาถามสถานการณ์ครับว่าเป็นยังไงฮะ
อยู่ข้างสนามนายกรรมการเนี่ย นายกรรมการอยู่ไหนนายกรรมการนะ นายโชติกุลธนวิทย์โชติกุล นะครับโค้ชฟุตบอลสีเขียวมาดูน้องด้วย
สรุปใครชนะ
เขียว
สีเขียวชนะเหรอ
ข้าไป
อะไรวะทำไมสีเขียวชนะ
ข้าไปเจอกัน
ทำไมสีเขียวชนะกัส อะไรวะ
รอบบ่ายเจอกันรอบบ่าย
ใครใครไข่มุกไข่มุกชนะ
รอบบ่ายเจอกันรอบบ่ายเจอกัน
อ๋อแข่งอีกเหรอ
น่าจะใช่
อ๋อ แล้วไข่มุกชนะเหรอ โอ้โห อันนี้เพื่อนเหรอ ชื่ออะไรอ่ะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไร
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใส อ๋อ โอเค
ในห้องในห้องเพื่อน
อ่า
ในห้องเพื่อนหนูซื้อฟ้าใส
ขออนุญาต
อืม
ฟ้าใสมีหลายคน
นะครับ นักเรียนคนใดนะครับ